สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official เอ้า เขามาทางนี้ เราต้องไปทางนี้ เขามาแล้ว เด็กหญิง เขามาแล้วครับ เขามาแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
มีคน
ขอบคุณพี่ป๋อมแป๋มนะคะ
อุ้ยแล้ว
วันนี้ไม่พูดหรอกว่าไม่อาบน้ำอาบน้ำแล้ว
อืมวันนี้เมตตาซะเหลือเกินนะ
มาถ่ายแล้วนะ
แต่สภาพอาจจะไม่เหมือนอาบน้ำเท่าไหร่
มาถ่ายน้องหญิงเพราะไม่ค่อยมีเวลาถ่ายไง
อืม
คลิปสองคลิปไปเรื่อยๆน้องหญิงก็น่ารัก
เอาเอาคูเปอร์
เอาเอ้ยตัวเล็กเอ้ย
เพื่อมาเล่นพี่อุ๋งอิงแล้วลูก
มาแล้วคนดังสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ว้าว ชุดใหม่กันมาก เปิ้ลนั่งรอนะลูกนะ เปิ้ลนั่งรอตรงนี้ เปิ้ลก็อยากมานั่งพี่น้อง ไปเปิ้ลไปทางคุณนี่นี่
น้ำมะม่วงหาวมะนาวโหปัด
คูเปอร์คูเปอร์
แข่งได้ได้แข่ง
เปิ้ลอยู่อยู่กับพี่หมอนนะลูก
สวัสดีจ้า
จ้า
เอามาจากหนองหินสะเทียนนี่นี่ อันนี้มาจากซับประทีปนี่
ดีใจ มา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 
นี่คนหลายเท่าไหร่เลยครับ ผมขับรถมานี่ฝนตก
เมาเต็มหน้ารถ
จังซี่เลยครับนี่มาบ่มีฝนเนี่ย
แมนค่ะหนูอยู่ในเมืองหนูยังมาไม่เสียเลนบ่มือมือเว้นนี่
คนบักแห้ง
พ่อมา
อยู่โชคชัย
โชคชัยแยกโชคชัยน้ำท่วมเนี่ยตรงแยกไฟแดงนี่นะ
แมนโชคชัยน้ำท่วมอีหลี
ขับมานี่ฮอด
เธอรู้ไหมโชคชัยน้ำท่วมนะ แต่ตรงนี้ไม่มีฝน
เปอร์
มาเรียนน้ำมูกับเปลี่ยน
จากหมาจะกลายเป็นหมูเลยเปอร์เนี่ย
เป้อนี่
พี่หมอนล้อเลยพี่หมอนล้อเลย
จากหมามันจะกลายเป็นตัวอะไรเนี่ย
เอาไว้ในตะกร้าหน่อยเรียกกับบักเปอร์ก่อน
หูจักมาดมขาเขา
โอ้มันนั่ง อุ้งอิงอย่าเห็นมัน
เปอร์มันนั่งได้พอมันนั่งเทียงน้ำได้พอ
มันอ้วน
ไม่มีใครแกล้งหนูเลย มีแต่พี่ละแกล้งหนูคนเดียว
เดี๋ยวก็มุดมาเต็นท์อีกเพราะว่าเขาอยู่ใกล้กัน
ก็พูดได้ พ่ออยู่
บ่มีดอก บ่มี
ไปแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้อันนี้คุยกันไม่รู้ ผมไม่พูดดีกว่า บอกบาไปให้เจ้า เออ เออ เอาว่า มันมืดโอ้ยเหลี่ยมตาเปิดไฟก่อน มันพอเป็นไฟ
คูเปอร์ก็ไม่นั่งรอเหรอลูกโอ้โห
เออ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 
ไม่หยอกพอ
เสืองามพอเสือไม่หลาได้นี่แบรนด์ของลาอีก
เพิ่มมา
เสือแบรนด์ของลาได้นี่พ่อ
เขาจะออกมาฝากพ่อมาก
โอ้ยเดี๋ยวนี้กินมาเลย
หวานมันพอดี
พี่น้อง
ครับครับ
แบ่งกันกินเนาะ
ไม่ได้แท้อยากกินน้ำพอ
เนาะ
ก็ มันหวานพอดีนะ มันบ่หวานหลายมันหวานพอดี
คูเปอร์ก็อยู่นี่
กินน้ำเนี้
นี่นะครับพี่น้องคะ
ย
ยังไง
โอ้ย
ครับ
มันมีการแบ่งขนมกันกินนะคะ
มันคืออะไรอ่ะ
อร่อยไหมมันคืออย่างวะ มันบักกล้วยไหม
เผือกทอดบ่ เผือกเผือกทอด
มันเป็นอะไรอ่ะ
เผือกทอดคาราเมล หญิงมันคืออะไรหนูกินอยู่เนี่ย
ลายลาย
เป็นตายอ่ะ เป็นตาขยายอ่ะ
ฟันแสง
โต้แดดโต้ลมมัว เรียนตัดบ้าง
แต่ไม่ค่อยใส่ตาสั่นเลยบอกเลย ถ้ามีแน่มาเห็นหลูกกับของเนี่ยมัวเลย มัว
ก็บอกกับสายตาบ่ค่อยดีเลี้ยวบ้านกรุงเทพเลยนะ
มาบอก
แต่เห็นมาตัวภาษาอังกฤษไกลๆสั่นน่ะก็แน่มาเห็น
หลานได้ตาสั่น
เป็นมาสายตาสั้นต้องไปวัดเดี๋ยวละตัดแว่น
ตะกี้เดี๋ยวเห็นเบิด
น้องน้องน้อง
เดี๋ยวนี้เลี้ยวบ้านกรุงเทพเลย
เปิดลูกมานี่เร็ว
แต่ขนาดสร้างอยู่ต่อหน้าละยังแน่มาเห็นบอกคือเอา
แต่ว่า วัดสายตาปกติบ่
เดี๋ยวนี้เริ่มล่างพัฒนาปีสองปีมาเนี่ย เราเฮ้ย เวลากลุ่มครับ
บอกว่าว่าเล่นโทรศัพท์ซุมื้อนี่เป็นหยังตาคือดี
แม่เวลากลุ่มครับเมื่อตาขึ้นมันสิตาย นี่เดี๋ยวไปยังระยะทางจังบอกลำโพงเนี่ย
ๆปาดคุณยายมาหา
จะเป็นไม้เรียกหรือเป็นยัง
ตะกี้เล่นโทรศัพท์นี่จ้องจังซี่เด้ซุมื้อ อืมตัวนี้สายตาสั่นใส่ไปเลย
คุณยายมาหาพี่น้อง
วิวัฒนาการกลายเป็นยาวไปสถานสายตามันวิวัฒนาการ
โอ้ยกินหอดพอนนเนี่ยมือนี่พอนนบ่อยมาก โอ้ แต่มือนี่มาก งานไหม
งานบวช เริ่มเป็นงาน อะคูเปอร์ไป คูเปอร์มานี่เร็ว เดิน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 เร็วเร็วเร็ว อีบอกมาแต่
ชอบเลย
โชคชัยปะค่ะ
มาจากโนนสูงครับ
ป้า
บ้านอยู่โนนสูง
ท่วมมาพอท่าบวช
บ่ตก แรง
เอาใหม่
ครับ
อันนี้หนุก็ยังว่า
โอเค
ตกเบิดสี่กิโลมูนี่ไหลน้ำไหลว่าซั่นเขาเจ้าว่า
ผมมาโชคชัย
นี่หมองนี่แหละ ลิ้นๆแล้วก็ไป
ตกหน่อยๆนึงว่าจะตกแห้ง
บ้านใกล้ๆกับหลวงปู่
โอ้เดี๋ยวนะมันคือโรตีนะ มันเหมือนโรตีเลย เอาเอา ลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอ่ะ เสื้อเสื้อรุ่นใหม่
เสื้อรุ่นที่หลาใส่มือนี่ล่ะ
ขอถ่ายรูปด้วยนะคะ
แหมมีแต่คุณแม่คุณป้าคุณยายเชิญครับ
อยู่ใกล้ๆแค่นี้ยังไม่มาตั้งทีเลย รุ่นนี้เด้อติดร้านนี่เลยรุ่นนี้แหละ
ตัวละเท่าไหร่พี่หมอน เริ่มที่สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยยี่สิบ
สามร้อยยี่สิบรวมส่งเหรอ
ขายแค่หน้างาน
อ๋อ
สีม่วง
สาม เอ็กซ์ มันจะไม่มี
มีสอง มีสอง X
ลองลองดูสอง X หน่อยจ้ะ
อุ้ยพี่น้องมาเด้อค่ะมื้อนี้ผู้ใดอยากได้เสื้อฟ้าวมาเด้อพี่น้องค่ะ
สามห้า
สามร้อยห้าสิบครับ
สามห้าใช่ไหม
ถ่ายเด้อ
ซื้อเสื้อร้านเนี่ย มาค่ะมาหนูใจ
ขอถ่ายด้วยนะคะ
ถามขายเสือกันแล้ว
หากินง่ายวะ
เห็นไหมนั่นน่ะติดตามตลอดเลย
อืม
อันเด้อจ้า
ถ้ามันมันไฟไม่ส่องใช่ไหม
จะกัดน้องไหมเนี่ย
ไม่
ไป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 
บ่แน่เด้อบ่แน่เด้อ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เอาเบียร์ทายดูเอากูเปิดไปเมียนดู
แปมมันลูก
ถ่ายให้หน่อย
มันว่าการดมันเห็นเป็นตัวเมีย
บ่แน่เด้อมึง
เปิดมาเร็ว
ขาบพ่อได้ตัวน้อยๆไม่ขาบเนี่ย
มาตัวเมียพี่น้องคะแล้วเจอกันคลิปต่อไป